ตอนนี้นะคะจะไถฟีดไปที่ไหนเนี่ยเราก็มักจะได้ยินเพลงที่ต้องบอกว่าเป็นเพลงฮิตนะตอนนี้แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกหลังจากที่นักร้องอีสานคนดังอย่างแอนอรดีค่ะหยิบเพลงนี้มาร้องใหม่จนดังนะคะเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ต้นฉบับที่แท้จริงก็คือเป็นของแรนดี้อีสานค่ะเขาเคยร้องเอาไว้เมื่อตอนเขาอายุสิบเอ็ดขวบเจ้าตัวก็เลยออกมาเปิดใจครั้งแรกผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่มค่ะหลังจากที่กระแสเพลงลืมฮูดซิบเนี่ยกลับมาดังเป็นพลุแตกอีกครั้งค่ะทางด้านของแรนดี้เนี่ยก็บอกว่ามีดราม่าเยอะมากนะคะว่าเฮ้ยเราเป็นต้นฉบับจริงหรอเพราะว่าหลายคนอาจจะเกิดไม่ทันเขามาจำในภาพของที่พี่แอนอรดีเนี่ยเอามาร้องมากกว่าตอนนั้นเนี่ยเคยร้องไว้ตอนสิบเอ็ดขวบเองแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับพี่แอนบ้างเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเพลงของเรากลับมาร้องใหม่นะตอนแรกก็ตกใจที่พี่เขาเนี่ยจะเอามาร้องจริงๆหรอจนตอนนี้มันติดหูคนไปเลยนะคะก็เลยคิดว่าเฮ้ยเป็นเพลงของพี่แอนอรดีแต่พอเขาเอาไปทำดนตรีใหม่ให้มันสนุกขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันก็โอเคขึ้นซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็เคยออกอัลบั้มนะคะน่าจะหลักแบบว่าหลักล้านตลับเลยดังอยู่ในแถบภาคอีสานก็เรียกได้ว่าเพลงเดียวสามารถทำให้กลับมาเกิดใหม่ได้อีกครั้งดีใจมากที่ได้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้หยุดงานเท่าไหร่หรอกทำเพลงรถแห่มีงานให้ทำทุกวันตอนนี้สังกัดที่อยู่ก็คือซาลาเปามิวสิกเป็นรถแห่คันใหญ่ๆสิบล้อไปตามงานต่างๆพอเพลงมันดังขึ้นมาเนี่ยคนก็เริ่มตามหาผมละเริ่มตามหามากขึ้นตามหาว่าอ้าวเนี่ยเหรอต้นฉบับเจ้าภาพก็เริ่มถามหางานคอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ยก็เริ่มมีเข้ามา ยอมรับว่าชีวิตก่อนหน้านี้เนี่ยคือเคยเจอมรสุมเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุจนไม่มีงานช่วงนั้นคือทำทุกอย่างอะมาทำหมอลำซิ่งกับพ่อเอระเบียบวาทศิลป์ผมก็ไปของานเขาทำไปอยู่กับแกได้สักสามปีนะคะต้องบอกว่าชีวิตผมเนี่ยยิ่งกว่าละครเลยก่อนที่จะกลับมาทำงานเนี่ยผมไปทำงานในปั๊มคอยจัดของในร้านสะดวกซื้อแล้วก็ที่ลำบากไปกว่านั้นคือไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านหมูกระทะก็ทำมาแล้วด้วยคนจำไม่ได้หรอกว่าเราคือใครแต่โชคดีที่ได้ร้องเพลงด้วยเวลานักร้องไม่มาเนี่ยผมก็ไปร้องแทนตอนนั้นยอมรับว่ามันค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วก็ท้ออะไรหลายๆอย่างเลยอยากจับไมค์เลยแต่ไม่อายที่จะทำงานแบบนั้นนะผมคิดว่าการไม่ทำงานเนี่ยมันน่าอายมากกว่าอันนี้เจ้าของเพลงตัวจริงเนี่ยออกมาเปิดใจเอาไว้เลยค่ะ